สวัสดีค่ะ ขอต้อนรับสู่รายการพาไปดูพาไปมูกับพี่น้อง2อค่ะ วันนี้อยู่กับอน้องอ้อนะคะ อน้องอ้อจะพาท่านผู้ชมไปเที่ยวกรุงโคเปนเฮเกนเมืองหลวงของประเทศเดนมาร์กค่ะ ช่วงที่อ้อไปนี้เป็นช่วงปลายปี 2567 นะคะ ยังมีตลาดคริสต์มาสแล้วก็มีเทศกาลเฉลิมฉลองช่วงปลายปีอยู่ค่ะ โรงแรมที่อ้อพักตั้งอยู่ในใจกลางกรุงโคเปนเฮเกนเลยค่ะ วันนี้อากาศดีถึงจะหนาวแต่ก็มีแดดนะคะ อ้อก็ออกมาเดินเล่นรอบโรงแรมค่ะ แล้วสิ่งที่อ้อเจอรอบๆโรงแรมนั้นคือ ที่ตั้งของการบินไทยค่ะ เป็นสำนักงานของการบินไทยที่กรุงโคเปนเฮเกนค่ะ คืออ้อตื่นเต้นมากค่ะ อ้อก็ถ่ายรูปธงของการบินไทยนะคะ เห็นธงเจ้าจำปีโบกสะบัดอยู่ที่ต่างประเทศเนี่ย คนที่อยู่ไกลบ้านอย่างอ้อเนี่ยรู้สึกอุ่นใจค่ะ แล้วก็ภูมิใจในสายการบินแห่งชาติ เวลาจะกลับเมืองไทย สายการบินแรกที่เรานึกถึงก็คือการบินไทยค่ะ ถ้าสังเกตจากรูปที่เราถ่ายไปนะคะ มุมตึกของตึกนี้ได้ออกแบบให้เป็นเทอร์โมมิเตอร์ค่ะ เอาไว้วัดอุณหภูมิค่ะ วันที่อ้อถ่ายรูปนั้น อุณหภูมิอยู่ที่ 3 องศาค่ะ ข้างบนตึกจะมีโลโก้การบินไทยอยู่ 5 โลโก้นะคะ คือจะเป็นด้านบน 1 โลโก้ แล้วก็ด้านซ้าย ด้านขวา ด้านละ 2 โลโก้ค่ะ อ้อไปเที่ยวกลับมาตอนกลางคืนนะคะ ก็จะเห็นไฟโลโก้ไฟของการบินไทยชัดเจนเลยค่ะ ตอนนี้อ้ออยู่ที่ย่านที่ชื่อว่านูฮาวค่ะ นูฮาวแปลว่าท่าเรือใหม่ ถ้ามากรุงโคเปนเฮเกน ที่ที่นี่เป็นจุดที่ไม่ควรพลาดอย่างยิ่งค่ะ แต่เดิมเป็นท่าเรือไว้สำหรับเรือพาณิชย์ไว้เทียบท่าค่ะ ปัจจุบันเป็นย่านที่มีความโดดเด่นมาก เพราะมีตึกที่มีสีสันสดใสสวยงาม เต็มไปด้วยร้านอาหารและคาเฟ่ต่างๆค่ะ นอกจากจะเดินเล่นแถวนี้แล้วนะคะ อ้อและครอบครัวยังได้นั่งเรือชมอ่าวโคเปนเฮเกนด้วยค่ะ ถึงแม้จะเป็นฤดูหนาวนะคะ อากาศจะไม่ค่อยสดใส แต่ตัวสถาปัตยกรรมและบ้านเมืองของที่นี่สวยงามมากค่ะ และตอนนี้นะคะก็ล่องเรือมาถึง The Little Mermaid of Copenhagen ค่ะ หรือรูปปั้นเงือกน้อย คือสถานที่นี้ถือว่าเป็นไฮไลท์ที่สำคัญอีกแห่งหนึ่งของกรุงโคเปนเฮเกนเลยนะคะ ศิลปะชิ้นนี้นะคะสร้างด้วยสำริดในปีพ.ศ. 2452 ค่ะ ก็คือ100กว่าปีมาแล้วอะค่ะ มีความสูงขนาด 1.25 เมตรค่ะ อ้อมาจากทางอ่าวนะคะ ก็เลยจะเห็นรูปปั้นนี้จากทางด้านหลังค่ะ แต่ก็สวยค่ะ สวยอยู่ เพราะว่าเป็นความใฝ่ฝันค่ะ ว่าจะต้องมาเห็น Little Mermaid สักครั้งหนึ่งค่ะ ก็สมใจอยากแล้วค่ะ พอนั่งเรือมาได้สักพักหนึ่งนะคะ อ้อก็จะสังเกตว่ารอบอ่าวเนี่ยจะเป็นที่ตั้งของสำนักงาน มีท่าเรือ มีที่พักอาศัย มีศูนย์วัฒนธรรม หลังจากนั้นพอเรือออกจากอ่าวโคเปนเฮเกนเข้าไปตามลำคลองนะคะ ก็จะมีสะพานข้ามคลองข้ามฝั่ง สะพานเตี้ยๆค่ะ ไม่สูงมากค่ะ ตอนนี้เรามาเดินเที่ยวที่สวนสนุกทิโวลีค่ะ หรือชื่อว่าทิโวลีการ์เด้น สวนสนุกแห่งนี้นะคะ ตั้งอยู่ใจกลางเมืองโคเปนเฮเกนเลยค่ะ เปิดให้บริการตั้งแต่ปี 2386 ค่ะ คือ 180 ปีมาแล้วอะค่ะ อยู่ในพื้นที่ 30 ไร่ค่ะ ถือได้ว่าเป็นสวนสนุกที่เก่าแก่ที่สุดในโลกเลยค่ะ ช่วงนี้เป็นหน้าหนาวนะคะ พระอาทิตย์ตกดินประมาณ 4 โมงกว่าๆค่ะ อ้อมา 5 โมงเย็นมันก็ดูมืดไปเลยอะค่ะ คือการที่มาเที่ยวสวนสนุกนี่นะคะ ไม่จำเป็นต้องมาเล่นเครื่องเล่นอย่างเดียวเสมอไปนะคะ บางคนอาจจะมาเดินเล่นดูไฟ หรือถ้าเป็นหน้าร้อนเนี่ยก็จะมีกิจกรรม จะมีลานดนตรี จะมีลานกิจกรรมให้ทำช่วงหน้าร้อนอะนะคะ และที่เนี่ยมีร้านอาหาร มีคาเฟ่เยอะแยะค่ะ ให้เลือกทานเลือกดื่มได้เต็มที่ค่ะ การเดินทางของคนที่นี่นะคะ เท่าที่เราสังเกตดูเนี่ย คนที่นี่นิยมขี่จักรยานกันมากเลยค่ะ ไม่ว่าจะเป็นหน้าหนาวก็ตามนะคะ เพราะว่าอ้อเห็นจุดจอดจักรยานเยอะมากเลย ไม่ว่าจะเป็นหน้าห้างสรรพสินค้า ใกล้กับสถานีรถไฟฟ้าใต้ดิน ใกล้กับสถานีรถบัส และที่นี่ยังมีเลนสำหรับจักรยานโดยเฉพาะนะคะ เอาอย่างนี้คือสังเกตง่ายๆ คืออ้อไปเดินร้านขายของที่ระลึกเนี่ย จะมี magnet ติดตู้เย็นเนี่ยค่ะ แม่เหล็กติดตู้เย็นทำเป็นรูปจักรยานและเขียนว่าเดนมาร์กเลยอะค่ะ ส่วนตัวอ้อเอง อ้อเดินทางโดยการใช้รถเมล์และรถไฟใต้ดินค่ะ ส่วนมากจะเป็นรถไฟใต้ดิน รถไฟใต้ดินที่นี่ไม่มีคนขับนะคะ ควบคุมด้วยระบบคอมพิวเตอร์ค่ะ ชานชาลารถไฟใต้ดินสะอาดมากค่ะ อ้อไปมาหลายประเทศในยุโรปนะคะ บางประเทศชานชาลาสกปรกมาก คือมีกลิ่นปัสสาวะหรือว่ามีขยะมีอะไรเต็มเลย แต่ที่นี่สะอาดมากจริงๆค่ะ อ้อรู้สึกปลอดภัยในการนั่งรถไฟใต้ดินที่เดนมาร์กค่ะ อ้อออกมาเดินเล่นแถวย่านธุรกิจใจกลางกรุงโคเปนเฮเกนนะคะ ตอนนี้ใกล้สิ้นปีแล้ว ผู้คนก็ออกมาช้อปปิ้งซื้อของขวัญวันคริสต์มาสกัน จะมีร้านหนึ่งที่มีคนต่อแถวเยอะมาก ร้านขายของเล่นตัวต่อที่ชื่อว่าเลโก้ค่ะ เลโก้เป็นบริษัทสัญชาติเดนมาร์กนะคะ ก่อตั้งที่ประเทศเดนมาร์กค่ะ แล้วก็มีอีกร้านหนึ่งนะคะ หลายคนอาจจะยังไม่ทราบ ร้านขายเครื่องประดับชื่อว่า Pandora ค่ะ เป็นสัญชาติเดนมาร์ก ถึงแม้ว่าโรงงานจะก่อตั้งที่เมืองไทยนะคะ ช่วงนี้คนก็จะมีความสุขค่ะ เดินเล่นหาอะไรทานกัน ดูบรรยากาศคริสต์มาสค่ะ ส่วนตัวอ้อเนี่ย อ้อไปเจอคุณลุงท่านหนึ่งค่ะ เป็นศิลปินเปิดหมวกค่ะ อ้อก็เลยนั่งฟังยืนฟังค่ะ ก็เลยเก็บบรรยากาศเพลงเพราะๆมาฝากท่านผู้ชมค่ะ